ดูที่เขาถืออะไรมาด้วยลูก ระวังนะเดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวอะไรเข้า เอาดูนะครับ ลงซ้ายลงขวาเอง แล้วเขาจะเดินลุยไปเองครับ ด้านนู้นนะครับ ด้านทางตรงด้านนู้นขอปิดนะครับ ไม่ต้องเดินมาครับ ขอให้เดินอ้อมด้านหลังดีกว่า เพราะข้างหน้านี่ไม่มีที่ให้นั่งแล้ว หรือถ้าจะนั่งตรงนั้นปิดช่องทางไปเลยก็ได้ครับ เพราะถ้ามายืนตรงนี้มันก็จะกลายเป็นเกะกะเขา ปล่อยใครปล่อยแล้วที่เขาอยากโชว์ก็ปล่อยเข้าไป
ไอ้ที่ระลึกตรงแขนใช่ไหม